ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ Kowclip Channel คลิปนี้กลับมาอยู่กันในเกม Civilization 6 มาเริ่มซีรีส์ใหม่กันนะ เป็นโปแลนด์นะครับ จากผลโหวตเป็นอันดับ 2 นะ อันดับแรกคืออินโดที่เล่นจบไปแล้วนะครับ โอเค มาดูความสามารถแรกกันเลยนะครับ ศาสนาที่ถูกตั้งโดยโปแลนด์เนี่ย จะ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เอางี้คือ เมืองที่ถูกเรา culture bomb นะครับ เขาจะกลายมานับถือศาสนาเราอ่ะผมแปลสรุปให้เลยนะ อันนี้มันแปลแปลกๆculture bomb เขาจะโดนยังไงนะครับ มันมีความสามารถหนึ่งก็คือถ้าเราสร้าง เขตค่ายทหารนะครับ หรือว่า fort หรือ fort เขาเรียกว่าป้อมปราการเนี่ย แล้วเรา culture bomb ไปนะครับ เราไปโดนเขตของคนอื่นน่ะ เมืองนั้นจะมานับถือศาสนาเราทันทีนะ โอเค ความสามารถถัดมาก็คือ Holy Site หรือเขตศักดิ์สิทธิ์นะครับ จะได้โบนัส Standard Faith คือโบนัสช่องติดอะจากที่ ถ้าต้องติด 2 เขตนะครับ ถึงจะบวก 1 กลายเป็นว่าติดเขตเดียวก็บวก 1 แล้วนะครับ โอเค มีแววว่าจะได้สร้าง Holy Site แสดงว่าน่าจะเล่นศาสนาได้นะครับ แล้วก็ relic หรือโบราณวัตถุด้านศาสนาเนี่ย หรือ relic ของฮีโร่นะครับ จะบวก2 faith บวก2วัฒนธรรม แล้วก็สีทองให้กับเรานะครับ ก็คือ ยิ่งหา relic มาได้เร็วยิ่งดีนะ แล้วยิ่งสร้างฮีโร่มายิ่งดีนะครับ โอเค ความสามารถถัดมาก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ อย่างแรกก็คือถ้าเราสร้างค่ายทหารหรือว่าป้อมปราการนะครับ จะได้ culture bomb คือกินเขต อาณาเขตรอบๆค่ายทหารหรือป้อมปราการเนี่ยจะกลายเป็นของเราทันทีนะครับ แล้วก็ความสามารถถัดมาก็คือ ช่องการ์ดทางทหารหรือว่าช่องการ์ดสีแดงเนี่ยจะถูก 1 ช่องนะครับ จะถูกเปลี่ยนเป็นช่องการ์ด สีม่วงที่ใส่การ์ดอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ดีมากเลยนะความสามารถนี้ โอเค ถัดมาก็คือ unit พิเศษนะครับ Wing Hussar unit นี้มันจะพิเศษนิดนึงคือ ถ้าเราโจมตี unit ฝ่ายศัตรูอ่ะ ฝ่ายศัตรูที่โดนโจมตีจะต้องถอยออกไปนะครับ แล้วถ้าเขาถอยออกไปจากช่องนั้นไม่ได้เนี่ย เขาจะโดน damage เพิ่มเติมนะครับ โอเค เป็นความสามารถที่น่าสนใจนะ แต่ต้องแบบ ต้องมีวางแผนวางเขาเรียกว่าอะไรจัดวางตำแหน่งทหารนิดนึง โอเค ถัดมานะครับเป็นสิ่งปลูกสร้างพิเศษ มาแทนตลาดนะครับ หรือ market ในเขตการค้านะครับ หรือเขตทองเขตเหลืองๆนะครับ ความสามารถก็คือถ้าเราส่งพ่อค้าไปค้ากับ ต่างชาตินะครับ เราจะได้เฟือง2แต่ถ้าเราค้าภายในประเทศเราจะได้เฟือง1เอ้ยไม่ใช่เราจะได้ทอง4นะพูดผิด โอเค ตามนี้ ใกล้วันหยุดแล้วผมอยากชิลนิดนึงนะ ขอเล่น drop ลงมาความยากหนึ่งแล้วกันนะ เป็น Immortal นะครับ แล้วก็ ความเร็ว standard เท่าเดิม แผนที่ขอเป็นแพนเจีย ผมจะเล่นแบบศาสนาทหารนะครับ แล้วก็แผนที่เอาเป็น10หรือ12ดิ12ไปเลยไป เล่นยาวยันปีใหม่ไหม <laughs> โอเคครับ เปิดโหมด ฮีโร่ไอ Secret Society กับฮีโร่นะครับ โอเค ตามนี้แหละ ไม่มีอะไรมาก ไปลุยกันเลย โอเคครับ โหลดเสร็จแล้ว ลุยกันเลย มา ตั้งเมือง เมืองดีไหมเนี่ย รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย มีภูเขาตรงนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีอยากเลื่อนมาตั้งตรงนี้ ตรงนี้มันก็ดีอ่ะ แต่อยากตั้งตรงนี้มากกว่านะ แต่ถ้าเลื่อนมาตั้งตรงนี้ช่องที่ได้ทำงานรอบๆก็ไม่ค่อยดีนะครับ งั้นตั้งตรงนี้แหละ เอาอะไรมาก อย่าไปคิดมาก โอเค วิจัยอะไรก่อนดีครับ อยากได้ศาสนาก่อนเลยนะ เอาศาสนามาก่อนดีไหม หรือเอาเลี้ยงสัตว์ หรือทำเหมือง ศาสนามาก่อนแล้วกันครับ สำรวจรอบๆ เดินวนเป็นวงกลม แรกๆก็ <laughs> ไม่มีอะไรนะเงียบๆ โอเค มีตรงนี้ ตรงนี้มีเมืองอยู่ด้วยนะเนี่ย ดูจากสีแดงนะครับ แสดงว่ามีคนตั้งเมืองอยู่ภายในรัศมี3ช่อง โอ้ สวัสดีครับ มอนเฮนโจดาโล เจอมันคนแรก ดีมาก ผมได้ค่าวัฒนธรรมบวก1ฟรี จัดไป จ้างใครออกมาดี แม็กนัทดีไหม ผมว่าได้ตัดไม้กันเยอะอยู่อะ หรือเปล่า ผมว่าเอาพิงกาล่าออกมาก่อน บวกค่าวิทย์กับค่าวัฒนธรรม เป็นสิ่งสำคัญ อ้าว เจอแคมป์ barbarian พอดีเลย หวังว่าชนะแล้วจะเจอแบบ แวมไพร์ทันทีนะครับ จะได้เลือกแวมไพร์ออกมาฟาร์มพลังโจมตีไว้ก่อน โอ้ เดี๋ยวนี้ barbarian มันโจมตีก่อนด้วยเหรอ ปกติเห็น spearman ไม่ค่อยโจมตีนะ สงสัยเขาอัปเดตใหม่มั้ง อัปเดตใหม่ก็ปรับอะไรใหม่เนาะ ไปครับ turn ถัดไปพอดีเลย ได้ scout พอดีกับได้ ประชากรคนที่2แล้วเราก็จะเอาประชากร ออกมาตั้งเมืองเลยครับ เดินขึ้นไปดูว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ยได้กล้วยมาแล้วสุดยอด โอเคเป็นทะเลนะเนี่ยตรงนี้ เมืองผมว่าก็น่าจะตั้งแถวๆนี้แหละ เลียบแม่น้ำนะครับ จะได้มีบ้าน โอเคนับ1 2 3 4 5โอเคเราจะได้ยุคทองนะครับถ้าเคลียร์แคมป์ barbarian ใกล้กับเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในรัศมี6ช่องของเมืองอ่ะ
It is not wisdom,
เราจะได้คะแนนยุคทองเยอะกว่า
but authority.
นอกรัศมี6ช่องนะครับโอเคเอา God King มา แล้วก็โจมตี barbarian เนี่ยครับปกติเราจะได้ช่องแดงกับช่องน้ำตาลใช่ปะ เขาเปลี่ยนช่องแดงมาเป็นช่องนี้ผมจะใส่อย่างนี้ก็ได้นะแต่เอางี้ก่อนเรากำลังสู้กับ barbarian อยู่ โอเคต่อไปก็เอา craftsmanship หรือว่าเอาการค้าดิ ดูก่อน ผมอยากได้ State Workforce ก่อนนะครับ โจมตี เยี่ยมครับเนี่ยเคลียร์แล้วจะได้ขึ้นอย่างนี้ด้วยนะบวก3แต่ถ้าเคลียร์นอกเขตน่าจะบวก2นะถ้าจำไม่ผิดหรือบวก1นี่แหละ ไปครับแผนที่ใหญ่อยู่ไม่ต้องกังวลขนาดนั้นก็ได้ ข้อเสียของแผนที่ใหญ่คือมันโหลดนานนะ <laughs> โอ้ย คือขี้เกียจรอเหมือนกันนะ เดี๋ยวเดินขึ้นมาทางนี้แล้วอ้อมกลับมา ทรัพยากรเยอะนะเนี่ย เมืองใหม่ไปตั้งตรงไหนดีคุณผู้ชม เดินครับแล้วเดี๋ยวอ้อมกลับมาทางนี้ ตรงนี้มีมอนเฮโจดาโลกันไว้อยู่น่าจะไม่ค่อยมีใครมา จริงๆคือหวังว่า ยังไม่เจอใครในรอบๆแบบเขตกว้างๆนี้นะครับ เนี่ยเขตแถวๆเนี้ยลงโอ้ เราอยู่ขั้วโลกใต้หรือขั้วโลกเหนือเนี่ย เราอยู่กลางๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวอ้อมกลับมา จะเจอที่ตั้งเมืองไหมเนี่ย ทรัพยากรก็ไม่ค่อยมีแถวเนี้ย อาจจะต้องมาตั้งตรงนี้ก่อนนะครับ
A physician without a
ได้ เขตศักดิ์สิทธิ์สร้างได้แล้ว มีน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยโอเคตรงนี้น่าตั้งเพราะมันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ต่อไปทำเหมือง โอ้เจอแคมป์ barbarian เกิดพอดีตรงนี้ หมู่บ้านของฟรีครับ โอเคเจออะไรเนี่ยฮิปโปไลต้า กับ วอยซิงเกอร์นะครับ ไปครับ turn ถัดไป โอเคครับเดินกลับมาเคลียร์ตรงนี้สิ จริงๆต้องเอา scout เราไปกัดสกัด <laughs> scout สกัด ไม่ใช่เอา scout ไปกัดโอเคไปสกัด scout มันก่อนโอ้ยลิ้นจะพันกันนะเนี่ย เอา scout เราไปสกัด scout <laughs> หวังว่าแค่มันไม่เจอ เมืองเราก็พอแล้วครับ จะได้ไม่มายุ่งกับเรานะ โอเคเดี๋ยวเอา warrior เดินอ้อมลงมากว่าจะถึง ตั้งเมืองก่อนตั้งตรงไหนดีตรงนี้น่าจะดีนะ โอเคผมอยากตั้งตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าตั้งตรงนี้เนี่ยมันมากินพื้นที่ทะเลสาบกันมากเกินไปโอ้โหแต่ เกมแนะนำให้ตั้งตรงนี้ <laughs> ก็ดี ครับยังไม่มีตัวอะไรมาเนาะ อยากสร้าง Holy Site ซื้อตรงนี้เราสร้างเลยก็ได้นะ จะได้เอาศาสนามาครับ ไป โอเค มันยังไม่เจอเมืองนะดีมาก เดินออกมาไหมเดินออกมาไหม โอ้โหมันยังไม่บอกว่ายังไม่เจอ เมือง
Skill without skill.
spawn barbarian มาเลยนะ ยังไม่ได้ pantheon งั้นยังไม่เปลี่ยนนะครับตั้งเมืองเลย โอเค scout กลับเข้าเมืองก่อน เมืองนี้ Holy Site ก็ดีนะ แต่ว่าเริ่มอยากได้ builder Slinger ก็ได้นะ มีสองพื้นที่2-2ไม่มีนะครับ อันนี้ดีละ สร้างอะไรดี Slinger หรืออนุสาวรีย์อนุสาวรีย์ก็ดีนะ ผมอยากให้เขาขยายเมืองเร็วๆนะครับ มันยังไม่เจอเมืองเรา มันน่าจะไปเจอเมืองข้างล่างนะ อ่ะอันนี้เจอแล้ว
When you find yourself
ครับโจมตี วิจัยอะไรต่อ การเลี้ยงสัตว์ อย่าถอยกลับไปนะโอเคดีมากเดินขึ้นไปข้างบน ตามครับ สร้าง wonder กันใหญ่ โอเค จัดการตัวนี้ให้เรียบร้อย เกาโยเยะเลยนะ เดี๋ยวมาแคมป์นี้ก่อน โอ้ สวัสดีครับ อินเดีย ห้ามลืมที่จะ ปลุกมิตรส่งเครื่องบรรณาการ เป็นไง ดูก่อน -7 เลยนะ ถ้า -7 ต้อง ให้ตังค์เขาสักหน่อยนะครับ อินเดียน่ากลัวนะครับ เพราะเขามีช้างนะ คือช้างตอนต้นเกมนี่คือโกงมาก ผมต้อง ผูกมิตรกับเขาไว้ก่อนอะไม่งั้นคือจบเลย สเกลเดี๋ยวจัดการมันก่อน โอเคครับ เดี๋ยวต้องเอา warrior มา เนี่ยดูดิ คุณผู้ชม คุณดูดิ อยู่ดีๆก็มาด่ากันแล้วเนี่ยเขาบอกว่า อ๋อ เหม็นขี้หน้า แล้วก็ ผมไปตั้งเมืองใกล้เขานะครับ อะไรเนี่ย โอเค จะรอดไหม เดี๋ยวได้ Holy Site แล้ว จะได้เริ่ม ปั๊มค่าศาสดา
If there are no dogs.
เนี่ยครับ แล้วก็ ไอ้ builder นะ ตอนนี้ ทำตีเลยครับ เอา slinger ออกมาก่อน builder ค่อยตามมาทีหลัง Pantheon ได้อะไรนะ เอาอะไรดี Fishing Boat ไม่น่าจะได้ใช้เยอะนะครับ ตอนน่าจะอยู่ขอบเกาะปะเนี่ย ตรงเนี้ย น่าจะเป็นขอบเกาะเลยนะ เกาะใหญ่น่าอยู่ข้างในด้านซ้าย ดีครับ ไม่โดนขนาบจากสองด้านนะ ซ้ายขวา ทำอะไรดี Plantation ดีไหม Plantation ยังอยู่ปะ บวกค่าวัฒนธรรมจาก การทำสวนนะครับ เรามี1 2 3 อันนี้ก็4เลยนะ กล้วย4 5 กล้วย6ผมว่า Plantation น่าจะคุ้มนะครับ นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ อันนี้แหละ บวกค่าวัฒนธรรมจากการทำสวน โอเคครับ มีคนตั้งศาสนาไปแล้วเหรอ What? แสดงว่าเขาได้อันนั้นไปแล้วนะ เขาสร้างสโตนเฮนจ์ใช่ปะ เดินออกมาล่อได้ไหม โจมตีครับ โอเค เดี๋ยวเอา slinger ออกมาช่วยเคลียร์นะ จะได้ boost นักธนูด้วย ผมเล่นแบบใหญ่นะ <laughs> ถ้าจะยาว ยาวยันปีใหม่แน่เลยเกมเนี้ย เล่นกันไปยาวๆครับ scout ผม มันเสียเวลาส่ง scout ไปสำรวจที่อื่นดีกว่า เดี๋ยวส่ง slinger มาช่วย มันถอยไปแล้วดีมาก ไปเลยครับ scout ออกสำรวจด้านซ้ายนะ มาอยู่แต่กับ barbarian นี้ไม่เจอ city state เมืองอื่น จะไม่ได้โบนัสเอานะครับ โอเค turn ถัดไป อยากเคลียร์มากเลยตรงนี้ จริงๆมันน่าจะส่งทหารลงล่างนะ แล้วมันบังเอิญมาเห็นเรามากกว่า ไปครับ slinger ออกโรง
Son, have you seen the reign of God?
โอ้ EQ อะไรเนี่ย
It passed and entered beneath the mountains of God.
บวก50 เฟืองเมื่อ สร้าง wonder
There will be a ring in the sky where the water of God has passed.
ที่อยู่ติดกับ ที่นี่นะครับ ใช่ปะ เฮ้ย โอ้โห ดีนะเนี่ย โอ้โห เจอหงอคง อยากได้คนตั้งเมืองเลยทีเดียว เชียวแหละ นะ ตรงนี้ล็อกไว้ครับ ตรงนี้ กับตรงนี้ถูกแล้ว เดินถัดไปครับ มันจะสร้างอนุสาวรีย์เสร็จไหมเนี่ย อยากให้ builder มาช่วยเมืองนี้มากเลยทำเมืองตรงนี้
A strong economy.
โอเคครับ เรายังสู้กับ barbarian อยู่ pantheon ไม่เอาแล้ว ถ้างั้นบวก1เฟืองให้กับทั้งสองเมือง โอเค จะได้สร้างเร็วๆขึ้นหน่อย เดี๋ยว เอาอะไรต่อ ต้องได้ political philosophy ผมอยากได้แวมไพร์อ่ะ ต้องเคลียร์แคมป์เนี้ย ไม่งั้นไม่เจอ คือแวมไพร์เป็นอะไรที่เจอยากที่สุดแล้ว ลืมพูดไปนะครับ คือ จริงๆ โปแลนด์นี่เล่นสายทหารสายศาสนา หรือจริงๆเล่นได้ทุกสายอ่ะ เพราะว่า เอาจริงๆแล้วความสามารถคือมันเขาเรียกว่าอะไรนะ ความสามารถมันกว้างๆ มันไม่ได้แบบเจาะจงไปที่ ค่าวัฒนธรรมหรือค่าศาสนาอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากตั้งเมืองตรงนี้มากเลย
तथं नत्थि अन्त।
โอเค เขาบอกว่า there's no distance between our land คือเขาไม่ชอบที่เราไปอยู่ใกล้ๆเมืองเขาใช่ไหม เป็นอะไรที่แย่มากตอนเนี้ย คือมันเป็นจากกมลสันดานที่ว่าเขาไม่ชอบนะครับ ไปสำรวจ เฮ้ย มี builder ฟรีด้วย อะไรมันจะดีไปกว่านี้ เดินมาดักตรงนี้แล้วครับ เอ้ย แต่เดินไม่ได้ โอเค จัดการให้เรียบร้อยก่อน ไปครับ สำรวจ ถอยก่อนเลย ไม่อยากให้ scout ตายนะ scout ตายด้วย barbarian นี่คือ ไม่คุ้ม เพราะผมมีคนเดียว จริงๆอยากให้เดินมาสำรวจตรงนี้ด้วย เพราะมันน่าจะเป็นที่ตั้งเมืองของเราได้นะครับ
Bronze is the
โอเค งั้นก็มาทางนี้ เอาการปั้นหม้อมา เดินครับ เดินลงมา โอเค เราบล็อกไว้แล้ว มันมา พี่ อ้าว my god อย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ย คือเสียวๆมันเขาจะบุกเราเลย อย่างนี้ต้อง slinger ล้วนๆเน้นเฟืองครับ นี่ด้วยไม่เอาละ เอา warrior ออกมา ทำอะไรไม่ได้นะ โอเค ไปครับ เคลียร์แคมป์ให้เรียบร้อย เตรียมตัว มาแน่นอน มาแน่นอนจังหวะนี้ ไม่น่ารอด อย่าเพิ่งประกาศ ขออีก turn ขอถอยก่อน โอเค ซื้อ builder ดีไหม อยากซื้อ builder มากเลย เอามาปรับปรุงเมืองนี้นะครับ จริงๆ อยากให้ปรับปรุงเมืองนี้ แต่ว่า ผมยังทำโรงเลื่อยไม้ไม่ได้ ที่ทำได้มีแค่ตรงนี้นะครับ ลืม แผนที่นี้มันไม่ค่อยมี ซื้อ builder มาก่อน แผนที่นี้ไม่ค่อยมีอันนั้นเลยอะ ไม่ค่อยมีเนินเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาวิกเตอร์ออกมาก่อน หัวเขามาบุกนะ มาทางขวาก่อนครับ อย่าเพิ่งไปยุ่ง นั่นไงล่ะ แล้วมันมีธนูแล้วด้วย คุณผู้ชม ดูดิ โคตรแย่เลย โอเค ธนูก็ได้ แต่จะไม่ได้บูทแล้วครับ ถอยก่อนนะ ผมต้องเอาสเกลกลับมาด้วยนะเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย ยับปะเนี่ย part 0 <laughs> เอาแล้ว part 0แน่ <laughs> จังหวะนี้ ทำไงดีวะ คือ ต้องล่อไว้ให้เยอะที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ โอ้โห พี่ โอ้โห ไม่ part 0 part 0แล้วอะไรเงี้ย เฮ้ยอะไรวะ เกลียดมากเลยไออินเดียคนเนี้ย
Ben.
กดเอ้ยกดผิด คุณผู้ชมครับ นี่ขนาดลดความยากลงนะเนี่ยแต่ถ้าเจออินเดียคือยับย่อยยับ คือถ้าเจออินเดียเป็นเพื่อนบ้านนี่ จะจำไว้เป็นบทเรียนเลย คือผมเอาคืนไม่ได้อะ part 0ครับ แล้วเจอกันใหม่ part ถัดไป <laughs> คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมความยากลำบากและความ ดวงไม่ดีของผมนะมาเจออินเดียอย่างนี้ไม่ไหวเลยจริงๆขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันได้ part ถัดไป part นี้เป็น part 0เจอกันได้ใน part 1หวังว่านะไม่ใช่ part 0/2นะ <laughs> ครับผมสวัสดีครับ